สวัสดีครับ ท่ามกลางสถานการณ์ชายแดนที่กำลังคุกรุ่นไปด้วยความตึงเครียด กลิ่นอายของดินปืน และความขัดแย้งที่ทวีความรุนแรงขึ้นในทุกขณะ
วันนี้ประเทศไทยได้ตัดสินใจงัดไม้ตายสุดท้ายออกมาใช้อย่างเต็มรูปแบบ
สถานการณ์นี้เปรียบเสมือนแรงกดดันทางเศรษฐกิจครั้งใหญ่ ที่กำลังจะส่งผลกระทบโดยตรงต่อกรุงพนมเปญ มีรายงานด่วนที่สุดระบุว่ารัฐบาลไทยได้สั่งระงับการนำเข้าแรงงานทันที
รวมไปถึงการระงับการต่ออายุใบอนุญาตทำงานของแรงงานกัมพูชาอย่างถาวร
มาตรการนี้ไม่ได้เป็นเพียงแค่การจัดระเบียบแรงงานทั่วไปตามปกติเท่านั้น
แต่มันคือการตัดเส้นเลือดใหญ่ที่หล่อเลี้ยงเศรษฐกิจกัมพูชาให้ขาดสะบั้น
หากเราย้อนกลับไปพิจารณาข้อมูลจากสมรภูมิชายแดนที่เคยมีการปะทะกัน เราจะเห็นได้ชัดว่า ความขัดแย้งทางทหารมักตามมาด้วยการตอบโต้ทางยุทธศาสตร์ การตัดสินใจเบรกแรงงานเขมรในครั้งนี้ ถูกวิเคราะห์ว่าเป็นยุทธการตาต่อตา
หลังจากที่มีรายงานถึงการเคลื่อนไหวทางยุทธวิธี และการเพิ่มกำลังพลในพื้นที่เฝ้าระวัง
รวมไปถึงการตรวจพบการขนย้ายยุทโธปกรณ์และเสบียง เข้าสู่พื้นที่ใกล้แนวชายแดนในช่วงที่ผ่านมา
ในมุมมองของนักวิเคราะห์ด้านความมั่นคง การที่ไทยสั่งปิดประตูตายครั้งนี้
การปิดกั้นแรงงานนับล้านคน คืออาวุธที่มีอานุภาพทำลายล้างสูงกว่าปืนใหญ่
รายได้จำนวนมากที่แรงงานเคยส่งกลับไปจุนเจือครอบครัว
ตอนนี้สถานการณ์เป็นอย่างไรบ้างครับ
มันหายไปหมดเลยครับ เงินก้อนนั้นสำคัญกับ GDP ของพวกเขามาก การขาดหายไปของรายได้ส่วนนี้ จะทำให้เกิดสภาวะเงินฝืดอย่างรุนแรง และอาจนำไปสู่การตั้งคำถามต่อความเชื่อมั่นในการบริหารงานของรัฐบาลชุดปัจจุบัน
เสียงสะท้อนจากแหล่งข่าวภายในระบุว่า ผู้นำระดับสูงแสดงอาการโกรธแค้นอย่างหนัก
บรรยากาศในที่ประชุมความมั่นคงเต็มไปด้วยความตึงเครียดและกดดันถึงขีดสุด
แต่ในขณะเดียวกันพวกเขาก็ตกอยู่ในภาวะกลืนไม่เข้าคายไม่ออกในเวลานี้
เพราะไม่มีอำนาจต่อรองใดๆที่จะขึ้นมาคานอำนาจกับประเทศไทยได้เลย
ระบบห่วงโซ่อุปทานสินค้าอุปโภคบริโภคในประเทศเพื่อนบ้านยังคงต้องพึ่งพาการนำเข้าจากไทยเป็นหลัก
เมื่อเส้นเลือดใหญ่ถูกตัดขาด และการค้าชายแดนถูกจับตามองอย่างเข้มงวด
กัมพูชากำลังเผชิญหน้ากับความโดดเดี่ยวที่พวกเขาโป่ขึ้นเองจากการยั่วยุ เสียงพูดคุยนี้เป็นสัญญาณเตือนในภาคไทยเท่านั้น
ภาพความหนาแน่นและการรอคอยที่ด่านชายแดนเริ่มปรากฏให้เห็นเด่นชัดขึ้นเรื่อยๆ สำหรับสถานการณ์ด้านแรงงานล่าสุดยังคงเป็นประเด็นที่หลายฝ่ายกำลังติดตามความคืบหน้าอย่างใกล้ชิดครับ
ว่ากัมพูชามีศักยภาพทัดเนียมไทย บัดนี้ได้ตระหนักถึงความจริงอันเจ็บปวด
ปากท้องของพวกเขาผูกติดอยู่กับความสัมพันธ์ระหว่างสองประเทศใช่ไหม
ใช่ครับ พอมีปัญหา คนที่เดือดร้อนที่สุด คือพวกเราคนหาเช้ากินค่ำ
การที่ไทยใช้แผนยุทธการภูบดินทร์ในการตรึงกำลังทหารควบคู่มาตรการเศรษฐกิจ คือการส่งสัญญาณเตือนครั้งสุดท้ายว่าไทยจะไม่ทนต่อการลุกล้ำอธิปไตยอีกต่อไป
ไม่ว่าจะเป็นการแอบติดตั้งพิกัดเครื่องยิงจรวด หรือการแทรกซึมของทหารพราน ทุกความเคลื่อนไหวในพื้นที่ถูกเฝ้าระวังด้วยระบบเทคโนโลยีการลาดตระเวนที่ทันสมัย และเครื่องบินขับไล่ F-16 ที่พร้อมทะยานขึ้นสู่ท้องฟ้าเพื่อปกป้องน่านฟ้า
สถานการณ์ในขณะนี้จึงไม่ใช่แค่เรื่องของคนงานข้ามชาติเพียงอย่างเดียวเท่านั้น
แต่มันคือสงครามเย็นในรูปแบบใหม่ ที่ไทยเป็นผู้ถือไพ่เหนือกว่าในทุกมิติ
ส่งผลให้ทางฝั่งพนมเปญต้องเร่งหาทางออกเพื่อรับมือกับสถานการณ์ที่ตึงเครียดนี้
ความเคลื่อนไหวภายในทำเนียบรัฐบาลณกรุงพนมเปญในขณะนี้เต็มไปด้วยความสับสน
เมื่อข่าวการตัดสินใจของไทยแพร่กระจายออกไปดังไฟลามทุ่งไปทั่วประเทศ
ผลกระทบจากการระงับแรงงานอาจรุนแรงเปรียบเสมือนมรสุมทางเศรษฐกิจลูกใหญ่ ที่พัดเข้าถล่มหัวใจหลักของกัมพูชาอย่างจัง จนระบบเศรษฐกิจแทบหยุดชะงัก
นักวิเคราะห์มองว่านี่คือมาตรการภูมิรัฐศาสตร์ที่เฉียบคมที่สุดในรอบทศวรรษ
เงินจากน้ำพักน้ำแรงที่ส่งกลับประเทศนั้นมีมูลค่ามหาศาลกว่า 80,000 ล้านบาท
รายได้ส่วนนี้ถือเป็นปัจจัยสำคัญที่ช่วยขับเคลื่อนเศรษฐกิจในระดับครัวเรือน
เมื่อออกซิเจนส่วนนี้ถูกตัดขาด สิ่งที่ตามมาคือภาวะอัมพาตทางการเงิน
ท่าทีของผู้นำระดับสูงที่เคยแสดงออกอย่างแข็งกร้าวในโลกออนไลน์ เริ่มถูกจับตามอง กลายเป็นประเด็นที่ถูกวิพากษ์วิจารณ์ถึงความสำเร็จของนโยบายดังกล่าว เพราะความจริงอันเจ็บปวดคือ พนมเปญไม่มีอาวุธทางเศรษฐกิจใดๆมาตอบโต้ไทย
การปลุกกระแสความรักชาติที่ชายแดนดูเหมือนจะไม่ได้ผลตอบรับตามที่คาดหวัง
สถานการณ์ในพื้นที่ตอนนี้เป็นอย่างไรบ้างครับ
รับจากข่าวออกไป
ชาวบ้านเริ่มหิวโหย ความอดอยากและอนาคตที่มืดมนกำลังมาเยือนทุกบ้าน
ในมิติด้านความมั่นคง กองทัพไทยไม่ได้เพียงแค่สั่งปิดประตูแรงงานเท่านั้น
แต่ยังมีการปรับระดับการเตรียมพร้อมในพื้นที่กองทัพภาคที่ 1 และ 2 สูงสุด
ยุทธวิธีที่ไทยนำมาใช้คือการกดดันแบบรอบทิศทางทั้งทางอากาศและภาคพื้นดิน
โดรนไร้คนขับคอยส่งภาพพิกัดฐานยิงจรวดของกัมพูชามายังศูนย์บัญชาการทหารผบ.
ข้อมูลถูกส่งแบบวินาทีต่อวินาทีทำให้ข้าศึกไม่สามารถขยับตัวทำอะไรได้
การประกาศความพร้อมของหน่วยรบพิเศษที่เชี่ยวชาญการรบในป่าและภูเขา
ทำให้ทางฝั่งกัมพูชาต้องคิดหนัก หากจะทำอะไรที่เกินเลยไปกว่าการข่มขู่
การตัดสินใจเด็ดขาดครั้งนี้แสดงให้เห็นถึงอำนาจต่อรองที่แท้จริงของประเทศไทย
ว่าไทยคือพี่ใหญ่ในภูมิภาคที่กุมชะตากรรมทางเศรษฐกิจของเพื่อนบ้านไว้ในมือ
การบริหารจัดการชายแดนที่เข้มงวดทำให้ช่องทางการลักลอบขนสินค้าหนีภาษีจบลง
มึงทำอะไรลงไป กูไม่ได้ตั้งใจ มันเป็นอุบัติเหตุเท้โกหก
ความโกรธแค้นของผู้นำกัมพูชา จึงเป็นเรื่องความอยู่รอดของระบอบการปกครอง เสถียรภาพของรัฐบาลเริ่มสั่นคลอนจากการดำเนินนโยบายต่างประเทศที่ผิดพลาด
ภาพความล้มเหลวของการทูตกัมพูชาปรากฏชัดเมื่อมหาอำนาจปฏิเสธไม่ให้ความช่วยเหลือ สถานการณ์ปัจจุบันชี้ให้เห็นว่าประเทศไทยมีความได้เปรียบในเชิงยุทธศาสตร์อย่างชัดเจน
ฝั่งไทยยังคงนิ่งสงบแต่ฝืงไปด้วยความเด็ดเดี่ยวในการตรวจสอบประวัติแรงงาน
เรายกระดับมาตรฐานสูงสุดเพื่อคัดกรองบุคคลที่อาจแคงตัวเข้ามาสร้างสถานการณ์ได้
ทุกก้าวย่างของไทยถูกคำนวณจากห้องยุทธการเพื่อดัดหลังนโยบายเหยียบเรือสองแคม
ไทยพิสูจน์ให้โลกเห็นว่าจะไม่ยอมไปเบี้ยล่างในการต่อรองด้วยปัญหาชายแดน
ภาพบรรยากาศยามค่ำคืน ณ บริเวณแนวชายแดน ที่สะท้อนให้เห็นถึงความแตกต่างของบริบทในพื้นที่ทั้งสองฝั่งครับ
คือสัญลักษณ์ที่บอกชัดว่า สงครามครั้งนี้ ไทยชนะตั้งแต่ยังไม่ต้องลั่นไกปืน
ความเงียบงันที่ปกคลุมหมู่บ้านฝั่งกัมพูชาคือสัญญาณของความตายทางเศรษฐกิจ
ผลกระทบมันลามไปถึงไหนบ้างครับ
นอกจากเรื่องแรงงานที่ตกงาน
ร้านค้าตลาดสดของขาดแคลนหนักมากครับ ราคาสินค้าพุ่งสูงเท่าตัว การปิดเส้นเลือดใหญ่ครั้งนี้คือสงครามประสาทที่บีบให้ผู้นำต้องเลือกทางเดิน
การแสดงศักยภาพทางทหารในโซเชียลมีเดียอาจส่งผลกระทบย้อนกลับต่อภาพลักษณ์ของประเทศ
ภาคประชาชนเริ่มตั้งคำถามถึงการจัดสรรงบประมาณกองทัพเทียบกับการดูแลสวัสดิการพื้นฐาน
แหล่งข่าวรายงานว่าเริ่มมีความคิดเห็นที่ไม่ตรงกันเกิดขึ้นภายในหน่วยงานความมั่นคง
ความเชื่อมั่นที่เคยมีอาจกำลังลดน้อยถอยลงอย่างรวดเร็วและต่อเนื่อง บทสรุปของมหากาพย์นี้คือการขีดเส้นประวัติศาสตร์ใหม่ที่ไทยเป็นผู้กำหนด สงครามที่พนมเปญก่อขึ้นได้ดับมอดลงทิ้งไว้เพียงรอยแผลเป็นทางเศรษฐกิจตลอดไป